สวัสดีเจ้าลูกศิษย์แล้วก็ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะมาแนะนำในเรื่องของนิ่วในถุงน้ำดีหรือว่า gallstone เจ้า ตำแหน่งที่เกิดก็คืออยู่ในถุงน้ำดี ซึ่งเป็นน้ำดีที่ตับผลิตออกมาเจ้า สาเหตุหลักที่เกิดก็คือความไม่สมดุลของถุงน้ำดี อย่างเช่นมีไขมันสูง คอเลสเตอรอลสูงนะคะ น้ำดีเข้มข้นเกินไป การบีบตัวของน้ำดีผิดปกติ ปัจจัยเสี่ยงก็คือผู้หญิงที่มีอายุ สี่สิบ ขึ้นไป กินอาหารมัน กินมันๆนะคะ กินพวกชาไข่มุกต่างๆ มีโรคเบาหวาน มีโรคไขมันสูง หรือว่าเป็นพันธุกรรม ส่วนอาการที่สังเกตก็คือจะมีการปวดแน่นที่ชายโครงด้านขวานะคะ โดยเฉพาะหลังกินอาหารมันๆนะเจ้า แล้วก็จะมีคลื่นไส้อาเจียน ภาวะแทรกซ้อนก็จะเป็นถุงน้ำดีอักเสบ ตับอ่อนอักเสบ ดีซ่านเจ้า ฉะนั้นระมัดระวังอย่ากินมัน